กสทช.เร่งจับมือถือเถื่อน พร้อมเตือนประชาชนตรวจสอบ smartphone ก่อนช้อปปิ้ง อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งประเด็นร้อนเกี่ยวกับ smartphone ในประเทศไทย ที่ได้มีข่าวออกมาว่ารองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ ตำรวจไซเบอร์ เจ้าหน้าที่กรมศุลกากร และเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตเข้าตรวจค้นบริษัทในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตยี่ห้อ timi โดยได้รับร้องเรียนเรื่องมาตรฐานทางเทคนิคจากสำนักงานกสทช.โดยบริษัทนี้นะครับได้ยื่นรับรองมาตรฐานทางเทคนิคจากสำนักงานกสทช.แล้ว แต่มีประชาชนร้องเรียนเรื่องคุณภาพของ smartphone เครื่องช้า การใช้ ห้าจี ไม่ได้ ซึ่งไม่เหมือนกับที่โฆษณาไว้ จึงได้เข้าตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตทั้งสองแห่งที่นำเข้ามาขายไม่ได้มาตรฐานทางเทคนิคตามที่ยื่นขอไว้ ซึ่งเอกสารที่ใช้นำเข้าโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตที่ผ่านการรับรอง เป็นคนละรุ่นกับที่จำหน่าย เข้าข่ายความผิดฐานนำเข้าและจำหน่ายเครื่องวิทยุโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับรองมาตรฐานทางเทคนิคจากกสทช.การลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งนี้นะครับ ตรวจพบ smartphone และแท็บเล็ตไม่ได้มาตรฐานถึง เก้าพันห้าร้อยสี่สิบ เครื่อง มูลค่ารวม สามสิบสาม ล้านบาท และจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีความผิดตามพรบวิทยุคมนาคม ฐานความผิดนำเข้าเครื่องวิทยุคมนาคม โดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับใครที่ซื้อสินค้าไอทีไปแล้วมีปัญหาไม่ตรงตามที่โฆษณาไว้นะครับ สามารถแจ้งผ่านสายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก ได้เช่นเดียวกับสินค้าประเภทอื่น ซึ่งในส่วนของกสทช.จะเข้าตรวจสอบเรื่องใบรับรองมาตรฐานทางเทคนิคที่ถูกต้องกับรุ่นที่ผ่านการตรวจสอบ และการใช้สติกเกอร์ครุฑติดบนสินค้าไอที หากพบว่ามีการลักลอบใช้สติกเกอร์ครุฑจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, NEOTECH Thailand.